เมื่อโลกปรับเราต้องเปลี่ยน ยุคนี้ยุคโควิด -19 หลายๆหน่วยงานและหลายองค์กร ปรับการบริหารธุรกิจด้วยระบบออนไลน์ คลองมาเองก็ทำธุรกิจออนไลน์ and ออฟไลน์กับบริษัท Polina Network ซึ่งจะมีสินค้า 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มดูแลสุขภาพผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับสมุนไพรและก็กลุ่มการเกษตรชีวภาพ 100% อาหารชูกำลังสำหรับพืช ท่านที่กำลังมองหาอาชีพ มองหารายได้ ต้องการมีรายได้เพิ่ม รายได้เสริม เพิ่มจากงานประจำ มีรายได้เข้าครอบครัวเราอีกช่องทางหนึ่งดีกว่ามีรายได้ช่องทางเดียวจริงไหมคะ จริงแน่นอนค่ะทุกท่าน เข้ามาเองก็ทำธุรกิจออนไลน์กับบริษัทโพลีนาณตอนนี้ ก็ นั่งไลฟ์สดนะ อัดคลิปวิดีโอไลฟ์สดนี้อยู่ที่มุกดาหาร อยู่ที่อีสานนะคะ สวัสดีนะคะ พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจธุรกิจออนไลน์กับบริษัทโพลีนาเน็ตเวิร์กหรือว่าอยากร่วมธุรกิจออนไลน์แบบนี้กับเข้ามากระทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ นะคะ ธุรกิจทุกวันนี้ ออนไลน์ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก หลายคนพลิกชีวิตเพียงแค่ชั่วข้ามคืน หลายคนจากที่ไม่มีอะไรเลยกลับมา มีรายได้นะร่ำรวยมหาศาลกับคำว่าออนไลน์ อยู่ที่ไหนเราก็สามารถเรียนรู้ได้ ท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วสนใจที่จะสมัครสมาชิกกับเรา ติดต่อเข้ามาตามลิงก์ที่ท่านเห็นโชว์อยู่ด้านล่าง หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์ให้ท่านเห็น หรือจะผ่าน Facebook ผ่านเพจ Channel YouTube ต่างๆของผู้นำของเราที่ได้นำคลิปนี้ไปโพสต์ไปแชร์ หรือว่าส่งวิดีโอนี้ถึงท่าน สามารถติดต่อสมัครสมาชิกกับทีมงานเราได้เลย เรามีระบบสนับสนุนองค์กรอย่างเต็มที่พร้อมทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเรื่องของข้อมูล เรื่องของ ความรู้นะคะ ผ่านช่องกลุ่มไลน์ ก็สนับสนุนทีมงาน Facebook นะจะมีไลฟ์สดข้อมูลสินค้าอาทิตย์หนึ่ง4 วันนะพุธพฤหัสเสาร์จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเกษตรค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์เป็นข้อมูลโอกาสทองทางธุรกิจ เรื่องของรายได้เรื่องของแผนการตลาด เราทำออนไลน์ เราทำออฟไลน์กับ Polina Network เราจะได้อย่างไร มีแผนการตลาดให้ท่านชมผ่านไลฟ์สดทางบัญชี Facebook ความคิดเปลี่ยนชีวิตของบัญชี Facebook ของท่านเคดีสำเริงทองพลาว เป็น upline ของเราแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงสุดของบริษัท Polina Network หรือว่าจะติดตามชมไลฟ์สดผ่านช่อง Facebook คลองมาใจตรง แล้วก็ฝากติดตาม Channel YouTube คลองมาสร้างงานสร้างเงินด้วย YouTube นะคะ หรือท่านที่ สนใจสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยเรายังมีระบบนะเชิญท่านเข้ากลุ่มไลน์เรียนรู้ผ่านช่องกลุ่มไลน์มีประชุมออนไลน์นะคะเหมือนกับ video conference แต่เราเป็นกลุ่มไลน์ที่มีข้อมูลแล้วก็แบ่งปันถ่ายทอดข้อมูลผ่านกลุ่มไลน์นะกับสมาชิกของเราเขาจะอยู่จังหวัดไหนนะทั่วฟ้าเมืองไทยก็สามารถมาเจอหน้ากันมาแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันในกลุ่มออนไลน์เราก็จะมีแบ่งปันประสบการณ์มีแชร์ความตื่นเต้นมีได้รับข้อมูลจากผู้บริหารระดับสูงสุดนะแนวคิดแนวทางสู่ความสำเร็จออนไลน์ทำง่ายๆค่ะทุกท่านทำได้ทุกคนทำได้ทุกเพศทำได้ทุกวัยเพียงแค่มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเราก็สามารถที่จะโพสต์จะแชร์นะจะส่งข้อมูลต่างๆสู่เพื่อนสู่สมาชิกของเราได้เลยง่ายไหมคะง่ายมากๆสนใจทักเข้ามาแล้วก็พิมพ์เข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามากับเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านเห็นยินดีต้อนรับนะคะกับ พอลิน่าออนไลน์พอลิน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลยใครรู้จากเราคนนั้นโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกับออนไลน์พอลิน่าค่ะสวัสดีค่ะ